อีเดินมาหลังบ้านนะคะ อีเห็นหนอนหนอน บุ้ง เขามาเดินอยู่อีจึงตักเขาเดี๋ยวจะไปหาต้นไม้ให้ใส่ ไม่คิดดูว่า จะให้เขาไปอยู่ต้นไม้ไหนดี เพิ่งมาเห็นว่าทำไมเขาเดินออกจากต้นไม้ นะคะ ทำไมเขามาเดินหลงอยู่ <laughs> ตัวอื่นกินเกลี้ยงแล้วค่ะ นะ เกลี้ยงแล้วนะคะใบ ใบไม้เกลี้ยงแล้วเดี๋ยว เหลืออีกใบหนึ่งเนาะออยู่ตรงนี้ไปก่อนละกัน นะคะนี่ให้เขาอยู่นี่ ให้เขาได้โตเป็นผีเสื้อที่นี่ไปก่อนเนาะ อ่าอยู่ใบนี้ไปก่อนลูก อ่า อ่ะเกาะ อ่าเผื่อเขาจะเดินหาทางไปได้ อืม จะเดินกลับ ตัวได้ไหม เนาะให้เขา โตเป็นผีเสื้อนะคะตัวอื่น <laughs> ตัวอื่นก็ ยังอยู่ อ่าใบหมดแล้วจะกินอะไรล่ะคะนี่ ตัวตัวนี้ที่เห็นเขา อยู่ข้างทางและอีตักมานะคะอันนี้นับนับเป็นตัวที่หกละกัน เขาก็กำลังพยายามหาอาหารเดี๋ยวอี ย้ายไปคะน้าแคลดีไหมคะน้าแคลใบใหญ่ก็จะกินไหมเนาะ เดี๋ยวลองย้ายเขาดูนะคะเพราะว่าต้นนี้ไม่มีใบแล้วอะเหลืออยู่ใบเดียวอะ แต่ตัวนั้นก็ยังต้องการอาหารเนาะ อีไม่แน่ใจว่าเขากินผักปังไหมเดี๋ยวจะลองดึงผักปังมาดู นะคะอีลองดึงผักปังมาให้เขาดูแต่เดี๋ยวตอนเย็นอีจะมาดูว่าเขาจะกินผักปังไหม ตัวที่หกนะคะอีลองย้ายผัก อ่าผักปังมาให้อ่าขยับผักปังมาให้ไม่รู้ว่าเขาจะได้กินผักปังไหม เพราะคะน้าเคลหมดแล้ว อ่าเขาเดินมาที่ผักปังแล้ว เดี๋ยวดูว่าเขาจะกินผักปังไหม อ่าเขาเดินหนีตกลงเอาไหมอ่ะเอาผักปังไหม โอ้ยอีมาทำอะไรอยู่เนาะ เอ่ออีก็ ในความรู้สึกของอีน่ะอีก็ยังเห็นทุกชีวิตมีค่านะคะ อีก็อยากให้เขาโต ถึงเขา เขาโตมาเขาก็จะเป็นผีเสื้อแสนสวยแต่ระหว่างที่เขาเป็นตัวหนอน เขาก็จะมาทำลายพืชผักของ พวกเราเนาะแต่ทุกชีวิตก็ต้องดำเนินเพราะยังไงอีก็ กินผักที่บ้านอีไม่หมดอยู่แล้ว ก็แบ่งปันเข้าไปนะคะ แต่เดี๋ยวอีท จะอีทจะไม่ใช้วิธีทำลาย อีทจะใช้วิธีป้องกันนะคะ อันนี้อีทป้องกันเขาไม่ได้เนาะ เวลาอีทไม่มีแล้วไม่คิดว่าเขาจะ อ่า เขาเขาขึ้น เขาพยายามจะขึ้นมา อ่า เขาอยากเข้ามาที่คะน้าเคลใบแห้งนะคะ เขา ไม่ยอม รับผักปังนะคะ แล้วคะน้าเคลก็ไม่มียอดให้เขากินแล้วอะ ทุกตัวก็กินไปหมดแล้วอะ แล้วยังเหลืออีกหลายตัวนะคะ ที่ยังไม่โต อ่า อันนี้อีทลองโน้มคะน้าเคลที่เหลืออีกหนึ่งใบนะคะ ดูว่า คือ คืออียังไม่เข้าใจวิถีชีวิตเขาว่า ว่าเขาอิ่มพอหรือยัง เขาพร้อมที่จะเป็นดักแด้ หรือว่าเขายังต้องการอาหารอยู่ แต่ตัวอื่นๆเท่าที่อีทเห็นน่ะ เขา ไม่ ไม่ เขาขยับนิ่งๆแล้วนะคะ แต่เขาก็สวยมากเลยอะ อีไม่ ที่อีทมาถ่าย วิดีโอให้เพื่อนดูนี่ อีก็อยากให้เห็นชีวิต กว่าจะมาเป็นผีเสื้อกลางคืนได้เนาะ ถ้าอีทผักทำผักคะน้าขายอ่ะ ถ้าอีปลูกผักขายเนี่ย โอ้โห อีก็ขาดทุน มากินขนาดนี้ก็ขาดทุนน่ะ แต่อันนี้อีปลูกผักกินเอง อีก็ไม่รู้สึก ว่าแบบจะเสียหายเนอะ เพราะว่าอีก็กินไม่หมดอยู่แล้ว แต่ถ้า เอ่อ อีไม่ป้องกัน เขาจะขยายพันธุ์มากเกินไป เขาก็จะไปเติบโตทำลายพืชผักที่อื่นอีก เดี๋ยวอีก็จะใช้วิธีป้องกัน แต่ตัวที่เขายัง เอ่อ เกิดมาแล้ว เขา ก็ต้อง ปล่อยให้เขากินไปนะคะ เดี๋ยวอีก็ไปดูตัวอื่นอีก ตัวอื่นเขาจะนอนนิ่งๆนะคะ ตัวนี้เขาก็นอนนิ่ง แต่อีเอา โน้มคะน้าเคียวมาให้เขาแล้วอะ แต่เขายังไม่เกาะนะคะ เขาก็ยังไปเกาะใบแห้งๆอยู่ เดี๋ยวตอนเย็นอีมาดูอีกทีนึง
อันนี้ถ่ายคลิปเช้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นคลิปเย็นนะคะ
อ่า เดี๋ยวอีจะ อ่า ตัว อันนี้ตัวเมื่อเช้านี้เนาะ อีเห็นเขาอะ ไปตกอยู่ห่างจากตรงนี้ตั้ง ตั้งกี่เมตรอะ สิบเมตร อี อีก็จำได้ว่าเขาเป็นหนอนร่านนี่แหละ อ่า ไม่รู้ว่าเขาหลุดออกมาจากตรงไหน หรือเขาไปโตที่ไหนมา เขากำลังคลานอยู่ที่พื้น ปูนมันร้อนนะ อีกลัวเขาตาย อีก็เลย จับเขามาใส่ใบไม้ที่เหลืออีกหนึ่งใบ เขาตอนแรก เขาไม่ยอม ไม่ยอมขึ้นใบนี้เนาะ เขาก็เดินไปเดินมา แต่อีถ่ายวิดีโอไว้นะ แล้วอีก็บอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นอีจะมาดูว่าสรุปแล้วเขาจะอยู่ตรงไหน สรุปเขากินใบนี้นะคะ ใบนี้ก็เริ่มแหว่ง โอเค ก็เหลือเป็นใบสุดท้ายแล้วนะคะของต้น นี้นะคะเอ่อแต่เขาก็ได้โต ได้โตกันทุกตัวแล้วเหลือตัวตัวนี้ก็น่าจะได้กินอีกแต่ตัวอื่นนี่เขาเป็นดักแด้กันหมดแล้วนะ แต่อีจะสำรวจดูว่าตัวไหนยังไม่ได้เป็นดักแด้ เหลือตัวนี้ยังไม่ได้เป็นดักแด้นะคะ แต่เขากินใบ อ่าเขาก็ ตัวเนี้ยอีก็เดี๋ยวอีไปดูข้างนู้นเนาะนี่เขาน่าจะกำลังจะสร้างดักแด้ เนาะเดี๋ยวเขาเขาก็จะโตเป็นผีเสื้อเนาะ อ่าใบไม้อี หมดเลยเหลือใบเหลือใบเดียวนะคะเหลือใบนี้ใบสุดท้ายนอกนั้น เกลี้ยงหมดเลยนะคะคะน้าเคลของอีทนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะถ้า เออเขาไปเป็นผีเสื้อกันหมดแล้วเดี๋ยวอีจะตัดแต่งกิ่ง เอาเขาออกแล้วเขาอีจะดูว่าเขาจะแตกใบใหม่ไหม ถ้าเขาไม่แตกใบใหม่อีก็ต้องเปลี่ยนต้นถ้าเขาแตกมาอีก็จะเอา ใบยาสูบเนาะมาแขวนไว้ ป้องกันไม่ให้เขามาอันนี้ตัวอะไรอีกเนี่ย เนี่ยตัวอะไรอีกเนี่ย อืมมีอะไรแปลกๆ
อาบน้ำสองรอบแล้วยังไม่หายคันเลยนะคะ มาส่งความสุขให้เพื่อนทุกคนค่ะ มีคลิปสุดปังกันทุกคนนะคะ